ลองเอาเอาไม้มาเล่นดีกว่าปะ
I am chosen!
ไป ออไม้ อัมตู
มันมันก็มันโหดอยู่นะออกไหมอ่ะแต่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีคนสุ่มได้หรือเปล่า
อ้าวมันมีสุ่มตัวเดี๋ยว
ก็ในโลไงบางทีมันมันก็มีโอกาสได้ไง
ตัว โอกาสได้ตัวละครใช่ไหม
เออ
มีอย่างหมา แต่พวกตัวอัด skill รวมๆ solo queue ได้ไง
I will be in the lobby.
Welcome to the lobby!
Destroy!
Seriously?
Headfirst! Oh yeah! My quirk! How's this?
Ain't working.
No escape!
อืมโหดอยู่ โดดโคตรสูงออไม้โดดโคตรสูง สายสายบู๊เลยเนี่ย
ใช่
พุ่งตีพุ่งตี
มันก็ตัวเก่งอยู่แต่ มัน มันต้องเสียแต้มไอ้หน้ากากอันนั้นนะเล่นน่ะ
ใช่
แล้วเกมหนึ่งจบอย่างเร็วบางทีไม่คุ้มอ่ะ
ไม่คุ้ม ได้เล่นทั้งที
เฮ้ย
เฮ้ยหนึ่งตี้ว่ะชนแม่งเลย มึงจะเอากล่องเหรอ ไม่ได้ ฆ่ามันก่อนนะค่อยมาเก็บกล่องนะ
ใช่ใช่
You, huh?
You're too late.
นี่ฝั่งไหนฝั่งนี้นี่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 โอ้โหนี่นี่สามตัวเลย
It ends here! No more!
โอ้โหเกาะแตกเลยว่ะ
An enemy attack!
กาแตกเลยเมื่อกี้โอ้ยโดนไฟไหม้ โอ้โหโดนไฟช็อต โอ้โหล้มเลย
โอ้ตาย เฮ้ยออกมาได้เล่นแป๊บเดียว <laughs> เสียหน้ากาก เสียหน้ากากได้เล่นแป๊บเดียวมันก็มีออกไม้เนี่ยว่ะที่มัน เออตาย
ไม่มีไม่มี มันไม่มีออไม้มันมีไอตัวพระเอกแล้วก็ไอสายฟ้าแล้วก็ไอไอตัวปามีดอะ
<laughs> ได้เล่นแป๊บเดียวใช้หน้ากาก
I was about to return to my true form.
อะไรวะ เนี่ยโอ้โหโอ้
Go above and beyond!
ขึ้นแรงด้วย <laughs> สภาพ